ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่สิบสาม กุมภาพันธ์หกแปดเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาอยู่สามคู่เนาะ สามคู่สองนอยนะครับก็คือนอย พิเศษนะครับนอยพิเศษมาบนสามสี่มาล่างศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ นอย พิเศษนี้เนาะถือว่ามาสองงวดติดแล้วนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะงวดก่อนก็เหมือนกันเนาะ บนล่างนะครับงวดนี้ก็บนล่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีก คู่หนึ่งเนาะก็คือมาหน่วยปกตินะครับก็คือ มาบนสามสองนะครับ ก็เป็นสามคู่เนาะแล้วก็ มีในตารางก็มีแค่สามคู่นี้นะครับหลายท่านก็คงโชคดีกันเนาะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้แถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้สองเนาะ แถวที่สองได้หก แถวที่สามได้หนึ่งนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้เก้านะครับ จากนั้นเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ อ่าสองเนาะสองแล้วก็สามนะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หก หกแล้วก็เจ็ด ตัวนี้เป็นห้าเนาะ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับฝั่งนี้ก็เป็นศูนย์ แล้วก็แถวที่สี่ เก้า เก้าก็ศูนย์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นแปดเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ สิบสามกุมภาพันธ์หกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นหนึ่งเนาะ เด่นหนึ่งรองศูนย์นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่งรูดหนึ่งนะครับชอบศูนย์รูดศูนย์นะครับทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลย ก็คือศูนย์ เก้า สองหก สองแปด สองเก้า สามเจ็ดเนาะ ต่อมานะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะ มาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่ แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ เป็นคู่ คู่ขวานะครับ ก็คือ คู่นี้เนาะ สามเจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามเนี่ยเป็นคู่ อืม คู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือห้าศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ซ้ายนะ นี่นะก็คือห้าหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่สองที่สามนะครับ เป็นคู่ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือหกหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับเป็นคู่ คู่สายนะ ลักษณะนี้ ก็คือแปดศูนย์นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยนะครับ ท่านที่ ลุ้นสามตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อย ลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปดเนาะ ลุงตันให้ ศูนย์ แล้วก็ห้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ตัวเลขในตารางนะครับ ถึงแม้ว่าจะ ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่ามีบางตัวนะที่ใกล้เคียงกันเนาะก็ มี ตัวเลขที่จะ จับคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันก็มีนะครับ แต่ว่า เมื่อ มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวเลขที่จะ เอามาวางเนาะก็ปรากฏว่าไม่ตรงกับตำแหน่งที่จะ เราที่จะจับมา วางได้เนาะก็เลยเห็นเป็นลักษณะนี้เนาะ สิบคู่ที่ลุงตันวางให้เนี่ยก็ไม่มีคู่เบิ้ลนะครับให้พี่น้องได้เห็นกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิติออกมาว่าจะตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการจะวางหรือไม่เนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ได้เห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ